ให้เข้าเชียร์เชียร์ ได้ยินแล้วเสียงผู้ชายมาวุ่นวายหน้าบ้านจอดเรือที่หัวสะพานเอาซักผ้าเป็นผู้ชายพายเรือแล้วพายมาเพื่อที่ผู้หญิงพายเรือริมตลิ่ง เออตาราพายเรือทวนน้ำแล้วพายไปตามใจเอื่อยพายช้าช้าเฉย ช้าช้าช้าฉันจะรักหน้าเธอเอาไว้เมื่อเปิดหน้า ฉันจะเรียกขึ้นบ้านก็เสียชายชายคารอคอยน้ำข้าวที่ฉันจะเอาลงมาเอาน้ำข้าวน้ำข้าวที่ฉันจะเอาลงมาดอกยังได้คอยค่า ขอบคุณเอ่ยเอา โอเค ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวเรา ใช่ไหมใช่ไหม โบราณไม่โบราณ เดี๋ยวเราจะแบบนี้ ใช่ใช่ อ่า เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันร้องรับเพลงตาบแห่เรือที่เคยเห็นไหมตาบแห่เรือเขาใช้ตอนพิธีทอดกฐินน่ะ ตอนสมัยที่ร9ร10อย่างนี้แบบเป็นขบวนเรือเขาเรียกว่า อ่า เขาร้องกันเรียกว่าเราร้องกันใช่ไหมอันนั้นเป็นที่ว่าคือการร้องตาบแห่เรือมีสองประเภท ประเภทแรกคือเป็นประเภทที่ว่าเจ้าฟ้าเจ้าหญิงมาใช้กัน ร้องกันมันเริ่มมาจากสมัยเจ้าฟ้ากุ้งเจ้าฟ้ากุ้งนี่เป็นลูกกษัตริย์นะครับในสมัยของศรีอยุธยา เจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยคือเวลามาร้องเก่งเรือเนี่ยเพราะอะไรนะครับต้องใช้เพลงนี้ก่อนว่าเวลาขบวนเรือเยอะๆเนี่ยเห็นไหมเป็นสิบลำใช่ไหมทำให้มันพร้อมกัน ในช่วงเรือพร้อมๆกันเราก็ใช้เพลงกาบเรือเนี่ยเป็นการให้จังหวะดี นะครับแล้วก็ตอนหลังพวก